hello s a h e o s a r ำมโแล้วทุกคนมีเด็กร้องไม่อยากกลับบ้านสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะในช่องของอ a ี m อินอเมริกานะคะทุกคนนี่วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปรับหลานอีกคนนึงนะคะก็คือพี่ชายของหลานแสบนะคะแล้วก็นางเลิกเรียนนะคะไปรับที่โรงเรียนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ออ๋สวนเด็กเล่นนะคะแถวแถวบ้านนะคะทุกคนแล้วก็อ้ําทำพวกส้มตังไปกินนะคะทุกคนไปปิกด,ดิกช่วงเย็นๆนะคะทุกคนเฮ้ยบ,บีเซสวัสดีค่ะดูคะ่ะทุกคนใครไปด้วยนางเอลซ่าค่ะเฮ้ยพี่เอลซ่าเฮ้ยพี่โตเอลซ่าอ๋อเอลซ่าให้ไปซาวน์เนาะ She smell it. You smell it. Oh yeah. <laughs> Elsa. Elsa, you have to shower. Same like Abby. Yeah, like Abby. Abby shower too. <laughs> have to pick up brother. Yeah, pick up your brother Brian and then come. Oh, now I mom. smell it. <laughs> yeah, <laughs> I smell it now. Have to pick up Brian. Mean, clean long Yes, pick up Brian first. Yeah. Elsa, say hi, Elsa. Hi, Elsa. No. <laughs> Let's all say hi to camera. Say <laughs> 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 hi to <she> camera. <can't>. See you. Bye, guys. Everyone, let's meet again at the zoo, okay? Happy, she's happy. At school. We did. We passed our school, yeah. I want to go to the playground. I want to go to the playground. I'm just gonna pack it to do. No pocket. They have to do. I want to go to the playground. เล่นสไลเดอร์ first โอเค and it's play water oh the water is actually on yeah the water is on นู่นนะคะทุกคนหลานๆไปเล่นกันแล้วนะคะฝั่งนู้นมีเอ่อไอ้นี่นะคะเล่นน้ำด้วยนะคะทุกคน ลานแสบก็อยากเล่นแต่ไม่ได้เอาเสื้อผ้านางมานะคะบอกให้นางไปเล่นสไลเดอร์ก่อนเดี๋ยวค่อยมา mm hmm. เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำตอนก่อนกลับบ้านนะคะคิดว่านะ <laughs> <laughs> นี่นะคนส้มตังค์โอ้ยแต่ครั้งหน้าคนนี้พี no this one. not that one yeah, mm -hmm. yeah. okay we do this oh yeah okay hmm? yeah A little bit spicy. Yeah, a little bit. We'll yeah. mm. mm. be better on Sunday. No, mm. have time. Mm -hmm. I forget like Brian finish late. I think Brian finish same time with every Oh, no late. Mm. That's why I ate a little bit of pizza before. Mm-hmm. Mm -hmm. Chicken fry. Mm. and pop fried, that one's pop fry. that is wet? There's water, there's mm -hmm. water there. Let me wet you so wet. Mm -hmm. yeah? Can I go? I to go Now I want to go, oh. now go play. Uh, ซมมิน so ิี่ไฟซมตำไม่เผ็ดนะทุกคนพริกห้าหกเม็ดกลัวนางจะกินไม่ได้นะทุกคนแต่นางก็ว่าเผ็ดแบรนเอแบรนแฮบี้ where you going แฮบี้เกล I think ant or mosquito bit me in the back of my neck Just a little bit more. Hold well on, Elsa. I'm almost done. Uh <laughs> mm huh. -hmm. แ <Elsa? S 2> คบใหญ่ไก่้ mm hmm. วคใหญ่เลยอ่ะ ว่าไม่เผ็ดกินไปกินมาก็เผ็ดอยู่นะคุณไม่ชิสโอเคเลยก็ not spicy but eat more เดนอย่เยอะเป็น the first bite not spicy

นี่ค่ะทุกคนอิ่มกันแล้วนะคะส้มตำเหลือเพียบกินกันแค่สองคนนะคะเด็กๆไม่ได้กินด้วยนะคะเผ็ดเด็กๆกินพิซซ่านะคะทุกคนเก็บใส่กล่องก่อนค่ะทุกคนแมงวันเยอะมาก เอ็มนี่นะคะทุกคนบรรยากาศนะคะนู่นฝั่งนู้นก็เป็นที่เล่นน้ําเด็กๆนะคะหลานแสบก็อยากจะเล่นอยู่นะคะทุกคนดูรอบๆสวน <c oughs> ใกล้ๆบ้านนะคะทุกคนเนี่ยน้องหมาสองตัวไม่รู้หมาใครนะคะ <c oughs> ตัวสีขาวมีปอกอยู่มีปอกคออยู่นะคะ หลุดเอลซ่าก็ไปเดินเล่นทางนู้นแล้วค่ะทุกคนอิ่มแล้วนะคะทุกคนง่วงอิ่มแล้วก็กวกกง่วงยุงเยอะเวชัสเอลฟี่เวชัสวเสวชิติยาส่า ยพี่ชายหนังก็ได้สกูตเตอร์ Daddy, go ดีก็ละละรอหลานเล่นเสร็จนะคะทุกคนค่คคอยกลับบ้านนะคะ จะดูแล้วมีคนน่าจะได้เล่นน้ำเพราะนังก็ตูดเปียกแล้วค่ะฝนตกไว้นะคะแล้วก็มันก็มีแบบน้ําขังไว้นังก็ไปสไลเดอร์แล้วก็ล้มตรงน้ําขังนะคะไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่านะทุกคนนี <c oughs> ่ก็มีครอบครัวครอ,อบครัวหนึ่งะคะ่ะก็เล่นน้ํากันอยู่ฝั่งนู้นนะคะนูน <c oughs> ต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นนะคะทุกคนร่มด้วยมากตรงต้น,น,ตนใหญ่มาก Nam cái nó lên nữa nó quá tay đẹp đẹp rồi nè tụi cho lên <laughs> You run too much You tell me her You eat you? Running from Elsa Where's Abby? Where's Abby Elsa? Where's Abby? Ờ. Oh. Funfest? No. I nice try also. Elsa đi him. đi go get Abby. Go get, Abby. Abby? Go, get Abby. Let's go get. Go get Abby. run. Run. run Abby, run. <laughs> go Elsa, go go get Abby. Oi, tất cả มีเด <laughs> ็กร้องไม่อยากกลับบ้านอะอาเบยวยใคร ุกคนเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกติของนางช่วงนี้ก็จะร้องบ่อย it's okay Abby we can g o a n o the r n d อ้อสั้น oh my goodness you <'re> okay it's okay oh my goodness you wanna cry? wanna <Sorry. S 2> uh, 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 you wanna cry Elsa. Elsa. Elsa, Elsa, give Abby a hug. <laughs> yeah, don't cry. Elsa, tell Abby, don't cry. Become another day. She doesn't say it. She doesn't say it. She, she can Elsa, speak someone? or silly, Tia. <laughs> say silly, Tia. Elsa does not speak. If she say, uh -huh. She whining. Yeah, she whining. <laughs> <laughs> oh, oh, you okay? We'll come back! <laughs> we, we live close by! <laughs> oh. I will go to the house. Oh, let's go shower. I'm busy this Be nice, mama. Let's okay. Okay, let's go. Come, come on. Idea. Say bye. I love you, okay? Be nice, mama. I will go with you. We'll come back in a okay, we go there, okay? They <laughs> go... leave my stuff first and then we go there, okay? Okay? You want me to go your home? Yes. Okay. Okay, you go shower first, okay? See you. See you. Thank you for joining. Yeah. Bye, I was the one, I should have made you run with Elsa. uh -huh. you can get Bye. See you. Bye, Elmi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 . Yes, they go leave this one, okay? 5นาทีนะคะจากสวนมาบ้านนะคะถึง กลับมาถึงบ้านแล้วร้องให้ใหญ่เป็นเรื่องปกติของนางนะคะไม่ร้องเนี่ยคือไม่ปกตินะคะทุกคน <c oughs> เดี๋ยวอั้มกาลังจะเข้าบ้านละเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะคะทุกคน,นปิดคลิปหน้าบ้านนี่แหละค่ะทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว <c oughs> ก็พาเพื่อนๆไปเดินไม่ไปเดินไม่ได้เดินเลยนะไปกินส้มตำกันที่สวนสวนเด็กเล่นนะคะทุกคน ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย